สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ในวงการมายาวนานมากๆ สำหรับตลก ซุปตา หม่ำจกมก เพชรทายวงคำเหลา เปิดชีวิตปัง ได้เพราะเมียในรายการ ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซบ เผยเรื่องในอดีต ช่วงฮอต สาวสาวเพียบ อายุ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก เล่นหนังทุกภาค เสือตัวพ่อ ทำเมียเสียน้ำตากี่ครั้ง เจ้าตัวยอมรับหลายครั้ง ตอนที่มีน้องมิก เมียไม่กินข้าว จะเอานมที่ไหนเลี้ยงลูก เราคิดว่าครอบครัวต้องมาแล้ว ต้องเลือก ตัดเลยไม่เอาเลย กลับตัวกลับใจวิธีไหน ให้คนที่รักเชื่อใจ ตลกดังเผยกลับบ้านตรงเวลา กินข้าวกับภรรยา เงินทองถึงทุกบาททุกสตางค์ ลูกไม่มีพ่อ จะอยู่ยังไง ยิ่งไม่มีแม่ คนมีเมียหลายคน ก็ทำได้ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รักเขา เลยไม่เอาดีกว่า ไม่อยากมีผู้หญิงอื่น เมียพาไปสาบานที่ พระบรมรูปทรงม้า ผมหม่ำต่อไปนี้ จะไม่มีผู้หญิงแล้ว คนเยอะแยะ อายคนมาก เดี๋ยวนี้เมียยังตามห่วงไหม หม่ำบอกติดตลกว่าเหมือนเดิม นิดหน่อยก็ไม่ได้ เป็นตลกซุปตาสุดปังได้เพราะเมีย เจ้าตัวยอมรับว่า ใช่ ถ้าไม่มีเมียเตือนสติ เงินทอง ตลกส่วนใหญ่ ไม่การพนันก็ผู้หญิง สองเรื่องนี้เลย ยกให้เมียเป็นนัมเบอร์วันเรื่องความรัก ผมรู้ว่า เมียผม ถ้าใครมาทำอะไรผม เขาโดดแทนได้เลย แนะ พ่อบ้านต้องยอมเมียทุกเรื่อง เมื่อสองวันงอนกันนี่ ยังไม่รู้เลยว่าผิดอะไร ทำเป็นไม่ได้ยิน ทำตลกใส่บ้าง